もしもーし。
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ละเอาใหม่เอาใหม่ คุรุบะไคโตะหรือไคโตะหรือจอมโจร1412หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นและมีแฟนคลับติดตามที่ไม่น้อยเลย ในอนิเมะเรื่อง magikaito เป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์โกโซอาโอยามะ ผู้ให้กำเนิดเจ้าหนุ่มน้อยนักสืบจิ๋วโคนัน magikaito ว่าด้วยเรื่องราวของเด็กหนุ่มม.ปลายที่แสนจะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพราะพ่อของเขาเป็นถึงจอมโจรคิดจอมโจรอัจฉริยะแห่งยุค และวันหนึ่งโชคชะตาก็ได้เขียนบทให้เขาได้กลายเป็นจอมโจรคิดต่อจากพ่อของเขานั่นเอง และวันนี้ช่องโมชิจะพาเพื่อนๆไปชม 10 เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้หรือรู้แล้วหรือเปล่าของจอมโจรคิด ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ 1. ตัวจริงของจอมโจรคิด ตัวจริงของหัวขโมยใต้แสงจันทร์หรือจอมโจรคิดก็คือคุรุบะไคโตะเด็กหนุ่มอายุ 17 ปีที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่เขาก็ยังอายุ 17 ปีเหมือนเดิม ชื่อของเขานั้นมีความหมายตรงๆว่าว่าว ว่าวที่แปลว่าว่าวจริงๆนะครับและยังไปพ้องเสียงกับคำว่าไคโตะในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าโจรได้อีกด้วย 2. พ่อและแม่เป็นจอมโจรแบบแพ็คคู่พ่อแม่ของไคโตะต่างก็เป็นจอมโจรชื่อดังกันทั้งคู่นั่นก็คือคุรุบะโทอิจินักมายากลชื่อดังและเป็นจอมโจรคิดรุ่นแรก และแม่ของเขาก็คือ จิคาเงะที่เคยโด่งดังในฐานะโจรสาว 20 หน้าที่เคยมีฉายาว่าแฟนทอมเลดี้ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ไคโตะจะเก่งและฉลาดขนาดนี้ก็พ่อแม่เล่นสุดยอดทั้งคู่เลยนี่ 3. ข้าไม่ชอบปลา เพราะมันคาวและเปียก ไคโตะเป็นเด็กหนุ่มที่มี IQ สูงถึง 400 IQ ถนัดเล่นไพ่มายากลเล่นกีฬาเก่งมากๆโดยเฉพาะสกีแต่ดันไปไม่รอดกับสเก็ตน้ำแข็ง และเก็บปลาทุกชนิดไม่ว่าจะแบบเป็นๆหรือตายคงอดกินซูชิกันแน่ๆเลยนะครับ 4. แรงบันดาลใจจอมโจรคิดคืออาแซนลูแปง อาจารย์โอยามะอธิบายลักษณะของจอมโจรคิดไว้ว่า แวบไปแวบมาหาตัวจับยากเข้าหาไม่มีใครเปรียบ หน้าตาหล่อเหลามีความเจ้าเล่ห์ ก็คือลูแปงนั่นแหละครับน้องๆ 5. รู้ตัวจริงของโคนัน อาจารย์โอยามะโกโซ บอกว่าในเนื้อเรื่อง Detective โคนันนั้นมีเพียง10 คนเท่านั้นที่รู้ว่าคูโดชินิจิคือเอโดงาวะโคนัน และจอมโจรคิดก็เป็นหนึ่งในจำนวน10 คนนั้น จากการแอบดักฟังโคนันโทรคุยกับด็อกเตอร์อากาสะในโคนัน The Movie 3 6. จอมโจรคิดถูกวาดขึ้นมาก่อนโคนัน อาจารย์โอยาม่าวาดเรื่องจอมโจรคิดมาก่อนโคนัน แต่ใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะออกมาเล่มหนึ่ง จากเล่มแรกลายเส้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจน เพราะจอมโจรคิดเล่มที่ 1 และ 2 ออกเมื่อปี 1988 เล่ม 3 ออกปี 1994 เล่ม 4 ออกปี 2007 ล่าสุดอีก 10 ปีต่อมา เล่ม 5 ได้วางแผนปี 2017 เรียกได้ว่านานจนคนอ่านลืมกันเลยทีเดียวแล้วครับ 7. คู่ปรับตลอดกาลของโคนัน ตอนเขียนโคนัน อาจารย์โอยาม่าคิดเอาไว้ว่าน่าจะมีตัวละครแบบจอมโจรพันหน้ามาเป็นคู่แข่งกับโคนันบ้าง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าไอเราก็เคยวาดตัวละครนี้ว่านี่หว่า เลือกหยิบเอามาใช้ จนชื่อเสียงของจอมโจรคิดโด่งดังไม่แพ้เจ้าหนูมหาภัยที่ไปไหนใครก็ตายโคนันเลยทีเดียวละครับ 8. เคยปลอมตัวเป็นชินจิมาแล้วหลายครั้ง อันจริงๆนะไม่ต้องปลอมก็ได้หน้าก็เหมือนกันอยู่แหละ
สวัสดี คุโดชินิจิครับ
คุรุบะไคโตะและคุโดชินจิมีหน้าตาที่คล้ายกันมากเรียกได้ว่าเหมือนฝาแฝดกันเลยทีเดียว และไคโตะก็เคยปลอมตัวเป็นชินจิมาแล้วในโคนัน The Movie 3 ปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ โคนัน The Movie 8 มนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน และโคนัน The Movie 14 ปริศนามรณะเหนือน่านฟ้า 9. เกือบจะเกมหลายครั้งละ ในเนื้อเรื่องโคนัน จอมโจรคิดจะดูเคร่งขรึมและเท่มากๆ จนมีแฟนคลับหลงรักมากมาย แต่บุคลิกจริงของเขาในการ์ตูนจอมโจรอัจฉริยะ เป็นคนตลกทะเล้นยียวนกวนประสาทซุ่มซ่ามและทำงานผิดพลาดอยู่บ่อยๆ จนเกือบจะเกมหลายครั้งหลายคราแต่ยังดีที่เขามีความสามารถในการแถเอาตัวรอด ไหลไปเรื่อยแทบจะทุกครั้ง 10. จอมโจรคิดเคยขโมยของมีค่าไปแล้วกว่า 30,000 ล้านเยน ตามรายงานของตำรวจใน The Movie ที่ 3 ปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ รวมผลงานของจอมโจรคิดตั้งแต่รุ่นแรก จอมโจรคิดเคยก่อคดีรวมทั้งสิ้น 134 คดี รวมอัญมณีที่ขโมยไปได้ 152 รายการ คิดเป็นมูลค่า 38,725 ล้านเยน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เรื่องที่คุณอาจจะรู้แล้วของจอมโจรคิด ยังไงก็ขอฝากช่องโมชิของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่
พบกันในตอนต่อไป See you next illusion.